ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ เชิญพี่น้องไปร่วมรับชมรับฟังค่ะ กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมนะคะ วันนี้ค่ะว่าพี่น้องเรานะคะไปบำเพ็ญกิจกรรม ที่ฐานต่างๆอะไรกันบ้างนะคะ ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำและก็ที่ศูนย์ต่างๆค่ะ เชิญไปรับชมรับฟังร่วมกันค่ะ
พึ่งตน เรียบง่าย สไตล์พวธ
เจริญธรรมค่ะ ชื่อน้ำมนต์ชนกแก้วเกตค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้อง ชื่อทางธรรมแก้วของพุทธกาจนค่ะ ก็ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำค่ะสวนป่านาบุญ8ตอนนี้กำลังจะมาเก็บดาวดอยค่ะ ดาวดอยก็คือปืนนกไส้หรือว่าที่อาจารย์ตั้งชื่อว่าให้ดาวดอย เพราะว่าอันนี้เขาเกิดเองนะคะ เราไม่ได้ปลูกเลยค่ะ คือว่าเขาเกิดเต็มดอยเลยค่ะ เนี่ยค่ะมันคือการที่แบบ ชีวิตเราแบบว่า พอเรามาฝึกอยู่แบบเรียบง่ายอะค่ะ คือกินง่ายอยู่ง่าย แล้วเราก็มาฝึกกินผักที่เกิดเองเกิดในท้องที่ค่ะ เราก็รู้สึกว่าโอ้ชีวิตมันง่ายมากเลยค่ะ ต้องไปเหนื่อยที่จะต้องแบบไปปลูกหรืออะไรให้มันยุ่งยากค่ะ ชีวิตรู้สึกว่า <laughs> ชีวิตมัน มั่นคงอยู่รอดปลอดภัยอยู่แบบ เขาเกิดขึ้นเองอะค่ะ มันรู้สึกว่ามันเหมือนไม่พี่น้องก็ไม่ต้องเหนื่อยที่จะต้องปลูกอาหาร แล้วงามมากเลยค่ะ มีทุกที่ของที่ภูผาค่ะ ก็จะเกิดง่ายมากเป็นพืชที่แข็งแรง โตเร็ว แข็งแรงแล้วก็ เขาอดทนมากเลยค่ะพอเราเอามาทานเนี่ย รู้สึกว่าพลังชีวิตเราอะเหมือน ยังอยู่ภูผานะอากาศเย็นอะจะรู้สึกว่ามัน ทนอากาศ หนาวได้ดี แล้วก็รู้ เห็นเลยว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้เนี่ย แล้ว มันไม่อาการภูมิแพ้ก็ไม่มีแล้วก็หวัดก็ไม่เป็นรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงหลังจากที่มาฝึกกินผักที่เกิดขึ้นเองตามผักพื้นบ้านนะคะ ผักป่าผักดอยเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าพลังชีวิตดีมากค่ะ เพราะว่า เขาเป็นพืชที่ปลูกง่ายโตง่าย แล้วก็เกิดได้ดี แล้วก็อดทนค่ะ ก็นี่ก็จะเอาเก็บไปลวกค่ะพรุ่งนี้เช้าค่ะ ก็เชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ มาฝึกกินผัก ที่เกิดขึ้นเองตามพื้นที่ของตัวเอง แล้วเราจะรู้สึกว่า ชีวิตเราอ่ะ คือ มันอยู่รอดปลอดภัยค่ะ ไม่ต้องไปดิ้นรน ทำให้ตัวเองเหนื่อย แล้วก็ จะแข็งแรงด้วยค่ะ ก็สำหรับตัวเองก็ขอแบ่งปันเท่านี้ค่ะ เจริญธรรมค่ะ
พึ่งตน เรียบง่าย สไตล์พวธ กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามัญสร้างอาวุธเย้
ชีวิตถ้าหันทิศทางมาถูกต้องมันจะเบาโล่งง่ายเลยนะว่าเราเน้นมาที่พืชพื้นบ้านไร้สารพิษปลูกง่ายนะแข็งแรงคนกินก็จะแข็งแรงสบายนะคนปลูกคนกินสบายหมดแข็งแรงกันหมดแล้วก็ไม่เป็นภาระมากเกินไปมันพออยู่พอกิน ตั้งแต่ให้นโยบายนี้ไปเนี่ยโอ้พี่น้องแต่ละท่านโล่งหัวกันหมดเลยสบาย นะพวท.เราจะมีเวลาไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์อื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลยคือมันทำให้ทุกชีวิตนั้นไม่ถูกเบียดเบียน ไม่ยากไม่ลำบากเกินไปนี่เราจะเป็นบุญกุศล จะเป็นกุศลต่อชีวิตถ้าเราเป็นคนเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายกินพืชที่เกิดง่ายแข็งแรงคนอื่นก็ไม่ลำบากมากอย่างนี้เป็นต้นนะเราจึงต้องรู้จักกินพืชที่เกิดได้ง่าย แน่นอนพืชปลูกยากๆแต่ก็ยังพยายามตัดรอบไปใช้เป็นรองหนึ่งไม่ใช้เลยก็ได้สองจะใช้ก็ใช้เป็นรองบางครั้งบางคราวแม้มาดูพืชพื้นบ้านยังมีเหลี่ยมมุมมีรายละเอียดอีกในฤดูนั้นอะไรเกิดได้ง่ายมากเกิดได้มากกินตัวนั้นเป็นหลักปลูกได้ง่ายเกิดได้ง่ายกินตัวนั้นเป็นหลักอะไรที่มันปลูกยากแม้เป็นพืชพื้นบ้านเหมือนกันนะแต่ปลูกยากกว่ากินเป็นรองอย่าไปกินตัวที่หายากเป็นหลักนะไม่เข้าหลักเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายนะเพราะตัวที่มันเกิดได้ยากหรือมันมักจะมีโรคมีภัยเนี่ยมันเป็นพืชที่ไม่แข็งแรงมันหายากด้วยมันไม่แข็งแรงด้วยพยายามตัดรอบไป อะไรที่หายากไม่แข็งแรงตัดรอบไป เอาตัวที่หาง่ายแข็งแรง พระพุทธเจ้าถึงตรัสในจัตตาริสูตรนี้องค์ประกอบแห่งความพ้นทุกข์นั้นต้องใช้อาหารยาที่หาได้ง่ายและไม่มีโทษเพราะฉะนั้นอาหารหรือยาที่จะหาได้ง่ายและไม่มีโทษต้องเป็นพืชเกิดง่ายจึงจะเป็นเนื้อแท้ความพ้นทุกข์ฟังให้ชัดๆนะฟังให้ชัดๆนะต้องมีปัญญามากขึ้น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  การพัฒนาด้านรูปธรรมก็มากขึ้นด้านนามธรรมก็ลึกขึ้นนามธรรมลึกแบบก้าวกระโดดเลยนะสลายล้างกามล้างอัตตามาเป็นลำดับลำดับถือว่าพบความรู้อันยิ่งใหญ่มากเลยนะมันมีค่ามากเลยสำหรับตัวเราเองและก็สำหรับพี่น้องเราที่เป็นนักปฏิบัติธรรมที่จะก้าวหน้าขึ้นโอ้โหสำหรับอาจารย์แล้วยอดเยี่ยมมากเลยเราได้พบสิ่งที่พระเจ้าตรัสนะว่าทั้งบุญทั้งกุศล บุญที่ชำระกิเลสกุศลที่ได้สานพลังกันทำความดีสานพลังกันเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นทั้งผู้ที่อยู่ในพื้นที่ทั้งสื่อสารออกไปทางสื่อต่างๆนี่อาจารย์ว่าก้าวกระโดดจากวันนี้ไปจะกระโดดมากขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะว่าเราตั้งหลักได้ดีกว่าเดิมตอนนี้เราตั้งหลักได้ดีมากขึ้นความรู้เรามากขึ้นมันจะก้าวกระโดดดีกว่าเดิมอีก
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของดาวดอยนะคะ นอกจากจะเป็นสมุนไพรแล้วทำอาหารได้แล้วก็ยังสามารถทำปุ๋ยได้ด้วยค่ะ วิธีการทำปุ๋ยอาจารย์หมอเขียวก็สอนว่า ให้ใช้พืชสดนะคะ โดยที่เราขุดแปลงแล้วก็ทำเป็นร่องตรงกลางแปลงนะคะ แล้วก็ใส่พืชสดใส่เศษอาหารปัสสาวะลงไปนะคะ ก็ เชิญทางนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นการเตรียมแปลงนะคะ เราก็มีเศษอาหารจากครัวนะคะเราใช้เศษอาหารจากครัวนะคะเทลงไปเลยนะคะเทที่กลางแปลงเลยค่ะ แล้วอาจารย์สอนให้สกัดสารอาหารนี้จากโดยใช้ปัสสาวะนะคะ จะช่วยให้ย่อยสลายได้ง่ายค่ะ แล้วที่บ้านพี่น้องก็อาจจะมีพวก วัชพืชต่างๆ ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็สับลงมาเลยค่ะ อันนี้ก็มีดาวดอยด้วยนะคะ วัชพืชต่างๆ ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงค่ะ มีดาวดอยมี อันนี้ก็รู้สึกเป็นหญ้าถอดบ้องค่ะ มี หลายอย่างค่ะ ที่เราหาได้ในพื้นที่ของเรานะคะ ใส่ว่าอินทรีย์วัตถุเข้าไปเยอะๆจะได้เป็นอาหารของพืชนะคะ จากนั้นก็กลบไว้นะคะ กลบไว้ ปลูกได้เลยนะคะ เพราะว่าปัสสาวะนี่สามารถสกัด สาร จากอินทรีย์วัตถุได้ภายใน1 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็การใช้น้ำปัสสาวะก็ใช้1:20ค่ะ อันนี้ก็ที่ว่าจะปลูกผักปลูกพืชต่างๆ อันนี้ข้าวโพดค่ะปลูกไปแล้วข้าวโพด ปลูกข้าวโพดปลูกผักแล้วแต่เราจะปลูกอะไรก็ได้ อันนี้ก็เป็นแปลงผ่าสุกนะคะ แปลงผ่าสุกก็ ประมาณ5 ไร่นะคะ ช่วยกันทำ5 คนเป็นทีมครัวช่วยกัน ปลูกพืชวันนักเก้าคือปลูกพืชที่ไม่ต้องดูแลมาก นะคะ สำหรับ ผลิตผลที่ขึ้นหน้าขึ้นตาก็คือกล้วยค่ะ สำหรับเครือนี้ก็ มี14 หวีนะคะ กำลังสมบูรณ์ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่อีกประมาณน่าจะสัก 2-3 อาทิตย์น่าจะตัดได้แล้วค่ะ หวีหนึ่งก็ประมาณ 16-22 ลูกค่ะ น้ำหนักสูงสุดว่า3 โล 8 ขีดนะคะ แล้วก็จะรอดูว่าเขาจะน้ำหนักเท่าไหร่สำหรับกล้วยเครือนี้ นี่นะคะก็เป็นการพึ่งตัวได้วิธีที่เรียบง่ายไม่ใช่สารเคมีปลอดภัยต่อชีวิตค่ะ แล้วก็ ที่มูลที่ธรรมที่ธรรมแห่งประเทศไทยที่นี่เมตตานี่นะคะ ก็มีโครงการ แจกเมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีลนะคะ ก็ขอเข้ามาได้ทางจดหมายหรือทางไลน์ก็ได้ค่ะ ตามที่อยู่ที่เราจะ นำเสนอให้ท่านผู้ชมนะคะ
ทำให้มันเหลือเฟือไว้ พออยู่พอกินไว้ ที่เหลือก็แจกจ่ายเจือจานไป ชีวิตก็มั่นคง เราต้องมีความมั่นคงทางอาหารเป็นหลักอาหารกายอาหารใจเราต้องมั่นคง ความมั่นคงทางอาหารใจคืออะไรรู้ไหม ลดกิเลสไว้ ความมั่นคงทางอาหารใจลดกิเลสไว้ให้หมดเลยเราจะเอาประโยชน์ได้ทุกเรื่อง มันจะยึดได้วางได้ ความมั่นคงทางอาหารใจคือลดกิเลสไว้ ความมั่นคงทางอาหารกายทำพืชพื้นบ้านไว้ แล้วฝึกกินไว้ ฝึกกินฝึกใช้ไว้ จะมีความมั่นคง แล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นไว้นี่ก็เป็นโภคทรัพย์ของเรา เหมือนกันเป็นความมั่นคงทั้ง อาหารกายอาหารใจเหมือนกัน ถ้าเรารู้จักเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นไว้ ใครไม่เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นไว้ก็ขาดความมั่นคงในชีวิตพระพุทธเจ้าบอกพรหมวิหารสี่นี่เป็นโภคทรัพย์มีเมตตาเนี่ย เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นไว้ เมตตาตัวเองเมตตาผู้อื่น กรุณามุทิตาอุเบกขา ปรารถนาดีต่อคนอื่นช่วยเหลือคนอื่น ยินดีที่เขาได้ดีแล้วก็อุเบกขาปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นความมั่นคงเป็นโภคทรัพย์ เป็นโภคะ
ตอนนี้เราจะมาทำน้ำสกัดดาวดอยนะคะ ดาวดอยเราก็เด็ดดาวดอยมานะคะ อันนี้คือดาวดอย นี่คือดาวดอยนะคะ ทำน้ำสกัดฤทธิ์ น้ำสกัดดาวดอย ก็คือมีอุปกรณ์ก็คือ หม้อ อันนี้หม้อเราจะใส่ดาวดอยลงมาข้างล่างนี้นะคะ สัดส่วนเราใส่ได้เต็มที่เลยค่ะ เราก็ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ต้ม เตาแก๊สนะคะ ต้มเตาแก๊สให้เดือดเสร็จนะคะ แล้วเราก็มีอุปกรณ์อันนี้ก็คือหม้อที่เราวางแล้วน้ำสกัด เวลาเราสกัดเนี่ย จากก้นกระมังเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะวางไว้อย่างนี้นะคะ วางลงไปน้ำ ความร้อนข้างล่างก็จะขึ้นมาแล้วกระทบไอเย็นตรงนี้ แล้วก็จะสกัดน้ำหยดน้ำลงไปในนี้ ก็คืออันเนี้ยถ้าได้มาน้ำที่อยู่ในนี้ก็คือน้ำสกัดดาวดอยนะคะ คือมันเป็นน้ำกลั่นทำเหมือนกับ ไอมาถูกความเย็นก็จะกลายเป็นหยดน้ำตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้เราก็ตั้งไว้ตรงนี้ค่ะ เนี่ยนะคะแล้วเราก็จุดแก๊สนะคะ ก็ออกมาถ้าน้ำตรงนี้ร้อนเราต้องเปลี่ยนน้ำข้างบนนี้ เปลี่ยนน้ำคือเราก็มาจับดูน้ำว่าตรงนี้ร้อนถ้าน้ำตรงนี้ร้อนเราก็เปลี่ยนน้ำตรงนี้ถ้าน้ำร้อนการกระทบไอน้ำกระทบความเย็นจะ ถ้าน้ำร้อนความร้อนก็จะไม่หยดเป็นหยดน้ำเยอะถ้าเป็นน้ำเย็นก็จะหยด กลายเป็นไอเป็นหยดน้ำได้เยอะกว่านะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงเอาแค่พอเดือด เดือดอ่อนๆนะคะ เราจะทำ จนกว่าน้ำจะหมดนะคะ จะทำเท่าไหร่ก็ได้แล้วเราก็พอเสร็จเราก็ยกออกมา หยดน้ำเขาก็จะหยดจากตรงนี้ ลงไปในกระมังนี้ค่ะ อันนี้ก็คือวิธีง่ายๆซึ่งเราสามารถทำเองได้นะคะ แล้วเราจะสกัดตัวอื่นก็ด้วยก็ได้ค่ะ สกัดตัวอื่นอย่างใบเตยอะไร หญ้าปราบ เสลดพังพร หญ้านางอะไรก็ได้ค่ะใช้หลักการอันนี้กว่ารูปร่างก็จะเป็นแบบนี้แต่เราจะเปลี่ยนเป็นหม้อหุงข้าวก็ได้นะคะเป็นหม้อหุงข้าวหรือเป็นหม้อแบบนี้ค่ะ ก็คือหม้อแบบนี้ก็คืออันนี้ หม้อใบนี้เราก็จะใส่น้ำกับใส่สมุนไพร นะคะแล้วเราก็จะมี ถ้วยที่กัน ความร้อนได้ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้พวกสแตนเลสอันนี้เราก็วางไว้ ไอเขาจะขึ้นมาทางนี้ ทางนี้ขึ้นมาแล้วเราก็เอากระมังตัวนี้ ใส่เข้าไปตรงนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วถ้ามีรูไอออกเราก็จะเอาผ้ามาวางไว้ตรงขอบนี้ เพื่อกันน้ำ กันไอระเหยออกมานะคะคือพยายามให้ไอที่เดือดเนี่ยอยู่ไกลกันเป็นหยดน้ำนะคะอันนี้ก็เป็นการสกัด ดาวดอยซึ่งสกัดง่ายๆ หรือถ้าเราจะขยายใหญ่แล้วก็เป็นหม้อใหญ่ขึ้นหม้อใหญ่ขึ้นถ้าเราจะเล็กลงแล้วก็เอาไซส์หม้อเล็กลงเล็กลงตามความสามารถหรือประดิษฐ์ ใช้เครื่องมือในครัวสามารถที่จะเอามาสกัดได้ นะคะใช้หม้อ2ใบ เนี่ยค่ะ คิดว่าการกันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ค่ะลองทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
พึ่งตน เรียบง่าย สไตล์พวธ กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุกคนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธ เย้
อะไรหรือรวยอะไร